สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นความรู้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากในฟิสิกส์ครับ คือวิธีอธิบายการเคลื่อนที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งหัวใจสำคัญเลยเนี่ยมันอยู่ที่การเข้าใจปริมาณ 2 แบบครับ ที่เรียกว่าสเกลาร์กับเวกเตอร์
อืม ใช่ค่ะ
เราจะมาดูกันจากเนื้อหาบทเรียนฟิสิกส์ออนไลน์ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าปริมาณต่างๆเนี่ยมันจัดหมวดหมู่กันยังไง
ค่ะ คือการแยกสองอย่างนี้ออกจากกันได้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะในวิชาฟิสิกส์ เพราะมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการอธิบายอะไรๆหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่อย่างเดียว
ครับ
เราต้องไม่ลืมว่าฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ที่ใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือนะคะ แนวคิดต่างๆ มันก็เลยมีความหมายทางคณิตศาสตร์ที่แบบชัดเจนมาก
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า แนวคิดหลักๆ ก็คือปริมาณทางกายภาพเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ
กลุ่มแรกคือบอกแค่ขนาดหรือค่าตัวเลขอย่างเดียวก็พอ อีกกลุ่มนี้ต้องบอกทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางด้วยถึงจะครบ
ถูกต้องเลยค่ะ กลุ่มแรกที่เราเรียกว่า scalars เนี่ยนะคะ คือบอกแค่ขนาดก็พอแล้ว ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเราบอกว่าระยะทาง 5 เมตร หรืออุณหภูมิวันนี้ 20 องศาเซลเซียส
อืม
หรือแบบว่าไฟล์เพลงนี้ขนาด 256 ไบต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือข้อมูลมันครบแล้วในตัวไม่ต้องถามต่อว่าไปทางไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือบอกแค่ว่ามันมีเท่าไหร่ก็พอ ไม่ต้องบอกว่าไปทางไหน
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ทีนี้กลุ่มที่ 2 ก็คือ vectors กลุ่มนี้จะต่างออกไปคือต้องมีทั้งขนาดและทิศทางนะคะ ถึงจะสื่อความหมายได้แบบครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
ตัวอย่างเช่น ถ้าบอกว่ารถยนต์คันนี้วิ่งด้วยความเร็ว 30 เมตรต่อวินาที แค่นี้อาจจะยังไม่พอในทางฟิสิกส์ ต้องระบุด้วยว่าไปทางทิศตะวันออก หรือยังถ้าบอกว่าเดินจากบ้านไปร้านค้าได้การกระจัด 5 ไมล์ก็ต้องบอกว่าไปทางทิศเหนืออะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าสมมติผมขับรถอยู่ มองหน้าปัดมันขึ้นว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนั้นคือแค่ขนาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือขนาด
ถ้าจะให้เป็นเวกเตอร์แบบในฟิสิกส์จริง ๆ ผมต้องรู้ด้วยว่าผมกำลังขับไปทางไหน เช่นแบบไปทางเหนือหรือตะวันออกเฉียงใต้อะไรอย่างนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตัวเลขบนหน้าปัดรถยนต์นั่นแหละค่ะ คืออัตราเร็ว ซึ่งเป็นสเกลาร์บอกแค่ว่าเร็วเท่าไหร่ แต่ถ้าเราพูดถึงความเร็วในความหมายทางฟิสิกส์นะคะ มันต้องมีทิศทางด้วยเสมอ
อืม
มันเหมือนเวลาเราบอกทางเพื่อนค่ะ ถ้าบอกแค่ว่า เดินไป100 เมตรสิ เพื่อนคงงงว่าไปทางไหนใช่ไหมคะ
ครับครับ จริงด้วย
แต่ถ้าบอกว่าเดินไปทางหน้าปากซอย100 เมตร อันนี้คือชัดเจนเลย นี่แหละค่ะ ความต่างของเวกเตอร์คือต้องมีทั้งขนาดและทิศทาง
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วกระจ่างเลยครับ มันทำให้ผมนึกไปถึงคำอื่นๆ ในฟิสิกส์ที่เคยเรียนมาเลย อย่างเช่นคำว่าระยะทาง distance กับการกระจัด displacement ที่มันคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ ใช่
หรืออัตราเร็ว speed กับความเร็ว velocity ที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ หรือแม้แต่ความเร่ง acceleration แสดงว่าการเข้าใจเรื่องสเกลากับเวกเตอร์นี่เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลยนะครับสำหรับการเข้าใจคำพูดนี้ให้ถูก
ใช่ค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย จริง ๆ แล้วในฟิสิกส์เนี่ยคำศัพท์แต่ละคำมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆ แล้วก็มักจะถูกจัดประเภทไปเลยว่าเป็นสเกลาร์หรือเป็นเวกเตอร์ อย่างระยะทางที่เราเดินจริง ๆ บนถนนที่มันอาจจะคดเคี้ยวไปมา อันนั้นเป็นสเกลาร์ค่ะ บอกแค่ความยาวทั้งหมดที่เดิน
ครับ
แต่การกระจัดคือวัดตรงๆเลยจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย ว่าห่างเท่าไหร่ และไปทางไหน อันนี้เป็นเวกเตอร์ การแยกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ช่วยให้เราวิเคราะห์การเคลื่อนที่ หรือแรงหรืออะไรต่างๆ ได้แม่นยำขึ้นเยอะ มันต่างจากภาษาพูดทั่วไปที่บางทีเราก็ใช้คำว่าเร็วปนๆกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่เลยครับ งั้นสรุปง่ายๆจากที่เราคุยกันมาก็คือ ปริมาณทางฟิสิกส์มี 2 แบบใหญ่ๆ คือสเกลาร์สนใจแค่ขนาดหรือเท่าไหร่
ค่ะ
กับเวกเตอร์ที่ต้องระบุทั้งขนาดและทิศทาง ก็คือเท่าไหร่แล้วก็ไปทางไหนด้วย
ถูกต้องค่ะ เข้าใจได้ชัดเจนเลย ทีนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดนิดนึงนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
ในเมื่อทิศทางเนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับเวกเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเรามีเวกเตอร์หลาย ๆ อันล่ะคะ เช่นมีแรงหลาย ๆ แรงมากระทำต่อของชิ้นเดียวกัน หรือว่าเรามีการเคลื่อนที่หลาย ๆ ครั้งต่อกัน การที่เราจะเอาเวกเตอร์เหล่านี้มารวมกันเพื่อหาผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย มันจะเหมือนกับการบวกเลขสเกลาร์ธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดเลยครับ
แล้วถ้ามันไม่เหมือนกัน มันจะต่างกันยังไง นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งมันก็ต่อยอดมาจากความเข้าใจพื้นฐานเรื่องเวกเตอร์ที่เราคุยกันวันนี้นี่แหละค่ะ